หน่วยการสื่อสารไร้พรมแดน เรื่องความหมายของการสื่อสาร หนึ่ง บอกความหมายของการสื่อสารได้ สอง ระบายสีภาพอุปกรณ์การสื่อสารได้ เด็กๆตั้งใจฟังคำคล้องจองกันนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมๆกันค่ะ คำคล้องจอง ก๊อกก๊อกก๊อก คำคล้องจอง ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู เอ๊ะ รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว ฟังคำคล้องจองกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำท่าทางประกอบคำคล้องจองด้วยกัน เด็กๆเตรียมมือขึ้นเลยค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู เอ๊ะ เปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู เอ๊ะ เปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว อ่ะ อีกเที่ยวนึงนะคะ เด็กๆตั้งใจดูท่าทางตามคุณครูพี่เอิงนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู เอ๊ะ เปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู เอ๊ะ เปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว อ่ะ อีกเที่ยวนึงนะคะ เด็กๆตั้งใจดูท่าทางตามคุณครูพี่เอิงนะคะ คล้องจองกันไปแล้วนะคะ คำคล้องจองก็เป็นการสื่อสารโดยใช้ท่าทางประกอบนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องความหมายของการสื่อสารกันนะคะ เด็กๆ ความหมายของการสื่อสารคือการส่งข้อมูลหรือสื่อต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลายไปยังผู้รับ และรูปแบบของการสื่อสารก็แบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะ เด็กๆ รูปแบบที่หนึ่ง การสื่อสารทางเดียวเป็นการส่งข่าวสารหรือเป็นการสื่อความหมายไปยังผู้รับแต่ฝ่ายเดียวที่ผู้รับไม่สามารถมีการตอบสนองกลับได้ เช่น การฟังวิทยุ การชมโทรทัศน์ และการส่งอีเมลนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นการสื่อสารในแบบที่สองนะคะ การสื่อสารในแบบที่สองคือ การสื่อสารสองทางค่ะเด็กๆ เป็นการสื่อสารหรือสื่อความหมายที่ผู้รับ มีโอกาสตอบสนองมายังผู้ส่งได้ทันที โดยที่ผู้ส่งและผู้รับอาจจะอยู่ต่อหน้ากัน หรืออาจจะอยู่คนละสถานที่กันก็ได้นะคะเด็กๆ ต่างผลัดกันทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ส่งและผู้รับในเวลาเดียวกัน เช่น การคุยโทรศัพท์ การเรียนหนังสือ และการประชุมนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ ความหมายของการสื่อสาร เด็กๆ ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าความหมายของการสื่อสารเนี่ยมีสองทาง นะคะ แต่ในโลกของเราเนี่ยการสื่อสารไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวที่สามารถสื่อสารได้ แต่สัตว์เลี้ยงก็มีวิธีการสื่อสารเช่นกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองไปสังเกตสัตว์เลี้ยงของตนเองดูนะคะ ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีการสื่อสารกับเราอย่างไร หรือสัตว์มีการสื่อสารกับสัตว์ด้วยกันอย่างไรนะคะ เด็กๆ ก่อนจากกันวันนี้นะคะครูพี่เอิงจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองอีกหนึ่งรอบนะคะ และให้เด็กๆเนี่ยทำท่าทางตามเลยนะคะ เด็กๆยังจำท่าทางที่คุณครูสอนไว้ต้นคลิปได้หรือเปล่านะคะ โอเคไหมถ้าโอเคไปกันเลยค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกเอ๊ะเสียงใครเคาะประตู เอ๊ะรีบเปิดออกดู อ๋อเจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะเสียงใครเคาะประตู เอ๊ะรีบเปิดออกดูอ๋อเจ้าจระเข้ฟันยาวการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ วิชาเสริมประสบการณ์ ให้นักเรียนระบายสีภาพอุปกรณ์การสื่อสารเด็กๆสังเกตในภาพนะคะมีอะไรบ้างที่เป็นอุปกรณ์การสื่อสารนะคะเด็กๆตั้งใจทำการบ้านและอย่าลืมส่งมาให้คุณครูพี่เอิงดูด้วยในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ